สวัสดีครับผมพอซ่า วันนี้จะมาทำสรุปเนื้อเรื่อง Toram Online นี่คือเนื้อเรื่องของเกมทั้งหมดที่ผมเล่นเองเข้าใจเอง หากข้อมูลผิดพลาดคลาดเคลื่อนเปื้อนไปในเนื้อหาก็สามารถสอบถามเพิ่มเติมหรือคอมเมนต์ร่วมด้วยช่วยกัน เพราะบางอันผมก็ไม่ค่อยเข้าใจ ไปดูกันเลย บทที่ หนึ่ง จุดเริ่มต้นแห่งความวุ่นวาย เปิดเรื่องมาเราก็งงว่าเป็นใครผู้ใดวะ เดินเข้าไปในเมืองแห่งหนึ่ง ซึ่งตรงนั้นก็มีหุ่นไล่กา อ่านข้อมูลมาก็รู้ว่าเมืองแห่งนี้คือเมืองโซเฟีย แล้วก็บอกอีกว่ามีของดีที่ร้านของโซโลโล เราก็เลยเดินไปดู ถึงร้านปุ๊บโซโลโลก็คุยกับเรา บอกว่าเมื่อตอนสมัยกลียุค มังกรได้สูญหายไปทำให้ monster โหดร้ายขึ้นมาทันตาเห็น แล้วก็บอกให้ไอเราเนี่ยระวังตัว แล้วโซโลโลก็ให้ของดีกับเรา ให้เอาไปให้ซันโดเจ้าของร้านตีเหล็กแหมเห็นหน้ากันไม่ทันไรก็ใช้ซะแล้ว ไปถึงร้านตีเหล็ก เราก็มอบของดีให้ซันโด ซันโดก็แนะนำให้ไปที่เขตก่อสร้าง ที่มีพวก Stray ชอบไปกำจัด monster อยู่แถวนั้น เผื่อจะได้ข้อมูลดีๆ เออไอ Stray นี่ก็น่าจะหมายถึงนักผจญภัยนะครับ ไปที่เขตก่อสร้างก็ได้เห็นหญิงเอลฟ์คนหนึ่ง ซึ่งมีชื่อว่าทริเอลกับผู้ชายที่มีชื่อว่าบาบาบาฟ บาฟที่เป็นเผ่ามนุษย์กำลังต่อสู้กับโคลอน เห็นท่าไม่ดีไอ้เราเนี่ยก็เลยเดินไปช่วย ช่วยเสร็จทริเอลก็ถามว่าเราเนี่ยเป็นนักผจญภัยหรือเปล่า มีเครื่องหมาย Stray ไหม ถ้าเป็นนักผจญภัยก็ต้องมีเครื่องหมายสิ จะได้ช่วยเหลือกันได้ง่ายๆ เราที่ไม่มีเครื่องหมาย Stray บาฟก็เลยจะมอบให้ แต่ก่อนอื่นต้องไปจัดการกับบอสโลคอนสุดแข็งแกร่ง แน่นอนครับเราก็เอาชนะมาได้อย่างง่ายดาย แล้วเราก็ได้รับเครื่องหมาย Stray มา บาฟเนี่ยก็เลยให้เราไปเอาค่าจ้างกับมูเวียที่ร้านผสมของอยู่ในเมืองโซเฟีย ไปถึงนางก็ spoil ว่าเมืองนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งของโซเฟียในสมัยก่อนที่เมืองโซเฟียจะเกิดกลียุคที่เหลือรอดมาได้ นี่ก็เป็นเพราะเทพธิดาแห่งภูมิปัญญาพีโนหนึ่งในสิบสองเทพที่ช่วยฟื้นฟู กลับมาหาสองพี่น้องคนอีกครั้ง จู่ๆก็มีเสียงโวยวายเกิดขึ้น คาบข่าวมาจากทางลุ่มแม่น้ำบอกว่ามีเหตุใหญ่โกเลมขุดเจาะจู่ๆก็เสียการควบคุมเพราะได้ข่าวก็แน่นอนว่าต้องมีคนไปหยุดมันนั่นก็คือเราไง พอจัดการเสร็จสองพี่น้องก็หนีป๋าโสทิมเฮาแล้วก็บอกว่าถ้ายังอยู่โซเฟียอาจจะเจอกันอีกเร็วๆนี้ก็เป็นได้พอเรากลับเข้าเมืองไปก็มีคนของที่ว่าการโซเฟียเชิญให้เราไปเข้าพบเทพธิดาพีโนที่เป็นผู้ปกครองสูงสุดของเมืองนี้เทพพีโนก็ได้เล่าเรื่องให้ฟังความว่าเมื่อหลายร้อยปีก่อนเหล่าเทพได้ร่วมกันสร้างโลกใบนี้ขึ้นมาแต่จู่ๆก็มีแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ทำให้โลกแตกกระจายออกไปผู้คนต่างเรียกเหตุการณ์นี้ว่ากลียุคคนบนโลกต่างแย่งกันขุดแร่ที่เรียกว่าหยาดน้ำเทพธิดาทำให้พลังงานของทวยเทพอ่อนแรงลงแต่สาเหตุที่แท้จริงนั้นยังคงเป็นปริศนาหลังจากที่โลกแตกเทพทั้งสิบสองได้ร่วมกันกอบกู้โลกกลับมาอีกครั้งแต่เนื่องจากรีบทำเกินไป ทำให้โลกผิดแปลกไปจากเดิม ไม่แน่ใจว่าการเกิดกลียุคทำให้ monster ดุร้ายมากขึ้น กับการโจมตีของมังกรบ้าคลั่งเหมือนกับมีอะไรควบคุมมันอยู่ยังไงอย่างนั้นแหละไอ้นางก็เล่าให้เราฟังประมาณนี้แหละครับ แล้วพีโน่เนี่ยก็ใช้ให้เราไปเสี่ยงตายที่ช่องแคบคลาวส์เพราะดูเหมือนว่าจะมี monster ดักทำร้ายผู้คนอยู่ ให้เราไปนี่ไม่คิดว่าเราจะโดนทำร้ายเหมือนกันเลย ก็ให้เราไปตรวจสอบพร้อมกับกลับมารายงานเนี่ยใช่ยังกับเป็นลูกจ้าง ก่อนถึงช่องแคบคลาวส์ก็ให้แวะเก็บข้อมูลลงข้อตีนเผื่อวิ่งหนีด้วย ให้เก็บข้อมูลที่แคมป์คนจรทุ่งเกลือเลอา ไปถึงแล้วก็พบกับเปลูลู ตัวเปิดในตำนาน คนที่นั่นก็เล่าว่ามีเผ่าเอลฟ์จำนวนหนึ่งกำลังวิจัยอะไรบางอย่างที่เป็นคริสตัลสีดำๆที่เกาะตามตัว monster ทำให้ monster มีความชั่วร้ายมากยิ่งขึ้น แล้วเราก็เดินทางไปต่อที่ช่องแคบคลาวส์ก็ไปเจอกับสองพี่น้องอีกครั้ง แต่ดูเหมือนว่าที่นี่จะไม่มีมังกรอยู่แล้ว แต่ monster แถวนี้ได้รับพิษฤทธิ์เดชของมังกรทำให้มันดุร้าย แต่ก็ยังไม่รู้ว่าพิษควันที่ออกมานั้นออกมาจากที่ไหนกันแน่ แต่เราได้ไปเจอกับผลึกลึกลับบางอย่างที่ข้างๆมีอะไรแปลกๆเต็มไปหมดก็เลยทำลายทิ้งแล้วก็ไปแจ้งพีโน่ โอ้โหพอพิษของผลึกทำให้ monster เก่งระเบิดระเบ้อเธอนี่ก็เก่งใช่ย่อย พีโน่ก็ใช้ให้เราไปหาโซโลโลเพื่อสอบถามเกี่ยวกับหินเวทมนต์บางอย่าง โซโลโลก็บอกว่าบ้าน่ะนั่นมันหินแปลกประหลาดสะอาดตามีแสงวิบวับมันอยู่ที่วัดล่มสลายโน่น เราก็เลยไปที่วัดล่มสลาย เข้าไปในวัดก็เจอกับอโลเน่เป็นผู้พิทักษ์วัด ดูเหมือนว่านางจะคอยปกป้องหินเวทมนต์ที่ว่าอโลเน่เห็นความเก่งกาจอาจหาญก็เลยพานไปดูหินเวทนางก็เล่าต่อว่า เมื่อก่อนเนี่ยเคยมีผู้กล้าใช้หินแห่งเวทมาผนึกปีศาจร้ายและสร้างวัดแห่งนี้ทับมันไว้ไม่ให้ใครเปิดได้ ทันใดนั้นก็มีสายลับเลซิสเทนเข้ามาเพื่อขอยืมหินเวทมนต์ ดูเหมือนว่าพวกเลซิสเทนเนี่ยก็จะได้รับผลกระทบจากมังกร ก็จะขอเอาหินไปใช้วิจัยเพื่อการต่อกร แต่ไม่ทันจะได้รับพรลูกน้องที่ใจร้อนก็พุ่งกระโจนกระจรไปเอาหินเวทมนต์แต่ก็ต้องสนกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้า เพราะมังกรมาแล้วแต่ก็ไม่แคล้วคลาดผิดพลาดทางเทคนิคอสูรมาดฤทธิ์ได้ตื่นขึ้นจากการหลับไหลเพราะฝีมือของมังกรสอนชัย ปีศาจที่ตื่นขึ้นได้ทำลายทุกสิ่งทุกอย่างที่ขวางหน้าทำให้หินเวทมนต์มาอยู่ที่มือเราอโลเน่เนี่ยก็เล้าให้เราใช้มันปิดผนึกมิโนทอร์เอาไว้ พอใช้เสร็จก็เก็บกลับที่เดิมผนึกมิโนทอร์ไว้เหมือนเดิม พวกเลซิสเทนเนี่ยก็ได้ขอโทษอย่าโกรธเลยแล้วเดินจากไป แต่อโรเน่ก็แปลกใจว่าเหตุใดหินถึงส่องแสงแวววาวคาตาคายายอะไรอย่างนี้ นางบอกว่าเราเนี่ยอาจจะเป็นผู้กล้ากลับชาติมาเกิดก็เป็นได้วะสั้นกลับไปรายงานพีโน่อีกครั้งเวบ พีโน่บอกว่ามีคนเห็นมังกรอยู่บนภูเขานิเชลให้ไปเร็วๆไปช่วยกันหน่อย พอไปถึงก็พบสองพี่น้องอีกเช่นเคย ดูเหมือนว่าจะขึ้นไปไม่ได้ให้ตายสิ จะขึ้นไปต้องใช้เครื่องหอมบริสุทธิ์เพราะบริเวณนั้นกลิ่นตัวของมังกรมันแรงเกินไปเลยทำให้เราเข้าไปไม่ได้ แต่ที่จริงควันมันเป็นพิษมังกรมันปล่อยพิษออกมา ถ้าเราไม่ใช้เครื่องหอมบริสุทธิ์เนี่ยควันมันก็จะไม่หายไป เราก็เลยต้องไปรวบรวมของเพื่อเอาไปให้ร้านผสมของทำเครื่องหอมบริสุทธิ์ออกมาให้ และแล้วเราก็เข้าไปจนได้ แต่ตอนที่ขึ้นไปเราก็ได้เจอกับบุคคลปริศนาที่ผ่านทางมา ไม่รู้ว่าเขาผ่านมาได้ยังไง โดยที่ไม่ได้รับผลกระทบจากพิษของมังกรเลย แต่กลับโดน monster แถวนั้นเล่นงานแทน พวกเราเนี่ยก็เลยได้ช่วยไว้ แต่เขาก็ไม่ได้ขอบคุณขอบใจแล้วก็วิ่งหนีหายไปที่ไหนก็ไม่รู้ คนคนนี้เขาเป็นใครกันแน่ และแล้วเราก็ได้เจอกับมังกรสักที ก็สู้มันสิครับรออะไร สุดท้ายก็ชนะมาได้ และมังกรเนี่ยก็เปลี่ยนสี ดูเหมือนว่ามังกรเนี่ยจะความจำเสื่อมนะครับ มังกรตัวนี้คือมังกรทะเลทรายดีเซล แต่มังกรตัวนี้เนี่ยโดนคริสตัลสีดำควบคุมอยู่ มันคืออะไรกันนะ แล้วมังกรก็กลับไปที่ที่ตัวเองควรจะอยู่ กลับไปรายงานพีโนอีกครั้ง ดูเหมือนว่าที่แท้จริงแล้ว เรื่องทั้งหมดนี้จะเกิดขึ้นจากผลึกคริสตัลสีดำที่ติดตัวมังกรอยู่ แล้วเรื่องทั้งหมดจะเป็นเช่นไรต่อไป ติดตามตอนต่อไปได้ที่บทที่สองเลยเจ้า